วันนี้ผมโชคดีมากนะแล้วก็อยากให้คนไทยทุกคนนะครับเข้ามาดูแล้วก็แชร์กันนะเพราะวันนี้นะครับผมได้เพื่อนเก่าผมนะที่ทํางานให้กับทีมประธานาธิบดีบิลคลินตันนะครับช่วงที่อีโบลานะครับโรคที่ระบาดแล้วร้ายแรงที่สุดเนี่ยได้เกิดขึ้นที่แอฟริกาเพื่อนผมันนี้ชื่อว่าดร e เอริกเฟลชแมนนะครับเป็นเอ็กซ์เพิทางโรคระบาดเลยเขาเป็นคนที่นะครับ สตประชาชาติวิลคลินตันนะครับสถาอะไรนะกระทรวงต่างประเทศของอเมริกาได้ส่งไปที่แอฟริกาสิบประเทศเลย,ะน,ยนะครับแล้วก็ไปดูที่นั่นเลยแล้วสุดท้ายเนี่ยเอริกเนี่ยได้เกียรตินะครับมาเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เลยนะแต่ตอนนี้เอริกก็ได้ลาออกนะครับเพื่อจะมาทําเรื่องสุขภาพาให้กับประชาชนเนี่ยเองนะครับเอริกกลับมาเมืองไทยพอดีเลยตอนนี้ผมเลยบอกต้องจับเอริกมาละเพราะผมอยากให้ได้คุณได้ยิน จากคนท hmm. ี e ่เขารู like <oh ้เรื่องจริงเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 งั้นให้แอร์เรกทักทายก่อนนะครับแอร์เรกสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแอร์เรกพูดไทยได้ใช่ไหมครับนิด้บางวันพูดไทยได้ครับโดยเพิ่งจะพูดภาษาอังกฤษและภาษาจีนเพราะว่าผมเอาคนเขาใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคไม่เป็นไรพัะคำที่สุดครับแอร์เร็กเขาพูดไทยได้ขนาดนี้เพราะแน่นอนนะครับเขามีภรรยาไทยนะแอร์เร็ก little background ตกลงคุณเคยทำงานให้กับ ทีมบิลคลินตันประธานได้ไปดีทำอะไรครับครับโมกดันผมเป็นคอนซัลแทนซัำเรปบิลคลินตันเอชไอวีเอ i ส i อินิเชทีฟที่12ประเทศครับที่แอฟริกาที่เอเชียที่ยุโรปเขาเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเลยนะครับของประธานนั่นจะปบิลคลินตันนะตอนนั้นที่โรคเอชไอวีเอดกำลังระเบิดนะครับทั่วโลกเลยนะครับบิลคลินตันก็เลยส่งเอริก ไปดูแลแอฟริกา1สีประเทศครับแล้วก็มีอีโบลาด้วยใช่ไหมผมทำอยัางกับอีโบลากับอินฟลูเอนซอเดงกีดับกับ H1N1 oh. กับ SARS กับอินเฟคชั่นส์ทุกโรคครับดรเอริกนี่ได้ทุกโรคหมดเลยนะครับเอริก you can do it in e n g l I'll s h i try I'll help you translate too, okay o เอริกฟันธงหน่อยสิโคโรนาไวรัสเนี่ย Ebola hiv not not the same not the same not the same at all. is it as dangerous it is as dangerous to a certain group of people a small group of people that is older people people who are say 65 and above 60 and above I'm 60 also but wow I'm, but I'm healthy people who are 60 and above people who have immune problems or chronic diseases out of control diabetes lung problems for the rest of the population what o e 0 50%, 50 it's a mild illness and a flu เอาอีกนะครับผมถามเลยนะให้เอริกฟันธงนะคอร้องเราอะไรอันตรายแค่ไหนอันตรายเท่ากับอีโบลาอันตรายเท่ากับเอชไอวีมั้ยดรเอริกตอบชัดเจนนะครับสําหรับบางกลุ่มใช่อันตรายงั้นจริงแต่ต้องเป็นคนที่อายุมาก กว่า60แล้วนะครับหรือมีโรคเรื้อรังอาทีาหวานใช่ไหมครับอาทีโรคปอดนะครับ mm hmm. ถ้าสำหรับคนพวกนั้นอนะ่ะอันตรายจริงงั้นถ้า60ขึ้นเนี่ยอันตรายจริงครับแต่เขาบอกว่าสำหรับ80%ของประชาชน 80%, 80 or mild mild ไม่อันตรายเลย and many more cases are asymptomatic completely asymptomatic what does that I mean well that means people have uh, a lot of people have corona and they never knew that they have it they'll have one day of sniffles one day ไปได้นะครับว่าโคโรนาเนี่ยสำหรับหลายคนเลยนะครับอาจจะมีเชื้อโคโรนาติดอยู่ในตัวก็ได้แต่จะไม่รู้สึกเลยว่ามีโคโรนาอยู่ในตัวนะครับสำหรับคนที่ไม่อยู่ในภาวะอันตรายอาอยุ่60ขึ้นไปนะโอ okay. เค so แ w that's the first question ผมถามนะโคโรนาอันตรายถ้าเราโรคพวกนั้นหรือเปล่า mm hmm. เขาบอกว่าในบางกลุ่มใช่แต่ใน80%ของคนที่ติดเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยว่าติดโคโรนาเอ so how does somebody die From corona. Thinking, how from corona. Well, the people who die from corona are generally people who don't have the immune function to fight off corona. And that is usually older people. Now one of the reasons they're saying that so many people in Italy have died is because Italy has a massive older population. And this older population is being infected. They also don't have a very good medical care. I mean the The Thai medical system think, far more advanced than the Italian System more advanced far จากที่ปรึกษาประธานาธิบดีบิลคลินตันเลยนะครับผมถามไปเมื่อกี้ว่าคนตายยังไงจากโควิดนะครับบอกก็อย่างที่บอกนะครับส่วนมากต้องเป็นคนที่แก่นะครับพวกคนที่ตายที่อิตาลีเยอะวันนี้ก็เพราะอิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชาชนที่อายุมากออกิเนี่ยเยอะมากอันนี้ก็จริงนะจะเป็นญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยประชาชนที่ก็อายุมากเนี่ยมันสูงงั้นคนพวกนี้ก็เลยเสียชีวิตนะครับ แต่สำหรับคนธรรมดาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไม่อันตรายแล้วเขาชมอย่างนึ่งเขาบอกถ้าเทียบกับอิตาลีนะเขาบอกกระทรวงสาธารณสุขของเราการแพทย์ของเราดีกว่าเยอะมาก But my question is tell me what it does so I now get Corona what does it do eat my lungs what does it do well it's interesting if you think about it now Corona gets in through the nose through the mouth okay right either you touch something and touch your face or well, then once it gets into the Into the airways, then it travels down, it goes into the lungs, and it can cause massive inflammation in the lungs in people who have poor immune systems. If people have good immune systems, it doesn't cause that much inflammation in the lungs. And that's the difference between who's living, who's dying, and who's having symptoms. <coughs> พอมันเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะลงไปในปอดเราถ้าคนที่ปอดแข็งแรงอย่างกับอย่างที่บอกนะคนที่อายุต่ำกว่า60เนี่ยนะเขาบอกมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเพราะปอดเรามันจะดูแลโรคนี้ได้ดีแต่สำหรับคนที่ปอดไม่ดีหรือแก่เนี่ยมันก็จะเข้าไปฝังไว้ในปอดเราปอดเรานะครับแล้วก็ทําให้ปอดเราอักเสบอาการอักเสบนี่ยนะคือทําให้ตายผมจะถามคําถามนี้นะว่าแล้วตายทรมานไหม Is it a painful death Corona Well, for the people who it gets in the lungs, yes, it's very, very painful because they basically can't breathe, need to be on a ventilator until the virus moves along and, and either goes away, or if we come up with certain medicines which are being looked at now, that can cure it and get rid of the virus so the lungs can then recover. that เพราะว่ามันจะทําให้เราในหายใจไม่ออกเลยนะครับถึงต้องใช้ออกซิเจนเนี่ยมาช่วยนะครับจนกว่าไวรัสเนี่ยจะออกไปจากร่างกายหรือเปล่างั้นผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าชนมากคนที่ตายเนี่ยก็เพราะไม่มีเครื่องมาช่วยเราหายใจนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งต้องระวังนะครับเพราะผมไม่แน่ใจว่าเครื่องนี้ในประเทศไทยเนี่ยมีเท่าไหร่เอิอผมจะถามนะเราไม่ติดทำยังไง How do I not get coronavirus Oh very good question <c oughs> Well The way to not get coronavirus is to not be around coronavirus. Now, I agree with these shutdowns that are going on over the world because if you can limit the spread, the virus will die out. The faster you limit the spread, the faster the virus will die out. When I was working with Ebola, the idea was isolate, spread, let the virus die out. And that's really the only way to, quote, get rid of it. เาบอกนะครับว่าเขาเห็นด้วยนะครับกับนโยบายของหลายประเทศที่ปิดประเทศเลยเพราะบอกมีวิธีเดียวเลยที่จะโควิดหายไปก็คือให้มันไม่ติดต่อไปกับอีกคนหนึ่งงานวิธีดีสุดคืออยาให้คนเนี่ยใกล้ชิดกันแบบเวิร์ลแวร์คลอสไรท์นะครับเขาบอกนะครับเขาบอกว่าเหมือนกับอีโบลาตอนที่เขาไปอยู่แอฟริกาเนี่ยเขาต้องปิดเมืองปิดประเทศปิดจังหวัดกันเลยเพื่อให้อีโบลาเนี่ยไม่ไม่ไม่ขยายออกไปแล้วนั้นก็ฝากรัฐบาลไทยนะครับ ฟังจากด็อกเตอร์ที่เขาเคยดูแลอีโบลามาแล้วนะต้องปิดอย่างชัดเจนเลย right you have to really just shut everything down right you have to shut everything down but equally as important because nothing s a perfect system you must keep your immune system as functional and as good as possible and there's a number of ways to do this number one นอนหนับดีเอขาบอกนะครับอีกวิธีนึ่งนะครับนอกจากว่าจะปิดประเทศหรือคุณไม่เจอคนแล้วเนี่ย การดูแลตัวเองก็สำคัญมากนะเพื่อจะสร้างไอคำภูมิภูมิภูมิต้านใช่ไหมภูมิต้านใช่ไหมน้องภูมิต้านเนี่ยให้ตัวนะครับเขาจะแนะนำวิธีที่จะสร้างความภูมิต้านให้คุณมากขึ้นนะกับโควิด -19 นะ Alright l buddy how do I get healthier for coronavirus Alright l the way to stay healthy for coronavirus number one นอนหลับดีเจ็ดชั่วโมงครับ Seven hours of sleep หนึ่งถ้าไม่อยากติดโควิดาให้ร่างกายเราแข็งแรงในการนอนหลับดี some number two easy on the alcohol don't why that's bad I don't like that I thought alcohol was good for Corona alcohol is not good for corona <laughs> okay number why why why, why stay off alcohol alcohol tends to suppress the immune system oh. it hurts the liver the liver is responsible for a great deal of your immune immune response if your liver is healthy your immune system is also healthy <laughs> ต้องงดกินเหล้าครับเพราะเวลาเรากินเหล้าเนี่ยมันไปกระทบกับตับเราและตับเราเนี่ยเป็นที่ที่ผลิตนะครับความอะไรภูมิภูมิฐานใช่ไหมภูมิอะไรเ่เดี๋ยวภาวาไทยช่วยฟิกสมมหน่อยนะงั้นต้องเลิกกินเหล้าเลยนะครับอย่าก,กินเหล้าเพราะทำให้เรายิ่งอ่อนแอ third third since I'm a regenerative medicine anti aging doctor keeping very high amounts of vitamins to keep your immune system functioning as strong as possible Now, the ways to do this are to take vitamin B, vitamin C, zinc, vitamin D. And what I do personally and do personally for my patients is IV vitamin infusions with a lot of vitamin C, a lot of antioxidants. They can go to a clinic and get this? They can go to my clinic and get this. Where's your clinic? <laughs> I'm glad you asked that. Where's your clinic? I have it uh, right there. In a uh, clinic, uh, if you want to to Dr. Eric. Please. What about traditional medicine, herbal medicine? Doesn't hurt? Herbal, herbal medicine is probably good too. Anything that supports the stimulation of the immune system. Herbal medicine uses a lot of acupuncture, a lot of ginseng, a lot of um, stimulants. Also good. But get a good get good recommendation on what you should use don't just start pouring everything in the b o t t the ministry of health now has recommended a herbal medicine called fa thalai chon you heard of this not familiar i will give you some okay นะครับ <laughs> เขาบอกนะจะกินยาแพทย์แผนไทยเนี่ยแนะนํานะครับว่าให้กินยาที่มีคุณภาพนะกับด้วยความแนะนําของกระทรวงสาธารณสุขนะวันนี้กระทรวงสาธารณสุขออกมาแนะนํายาอันเดียวนะครับที่จะช่วยเรื่องโควิดก็คืออฟ้าทลายโจรน,นะ Okay, so what else do they need to do to not get corona? Um, Stop touching everything. Stop touching <laughs> your face. Stop touching the table. The one thing. Come. Yeah, You touch. You touch. You What they, the lessons that they taught us during Ebola was keep your hands in your pockets. Okay. If your hands are in your pockets, you can't be touching everything. Oh, I need to find that. He said that when ebola, went to see President Clinton, he taught him to keep his hands in a pockets. So keep your hands in your pocket. Keep your hands in your pocket, stop touching things, okay. and tell your children to stop touching things too because they're the worst offenders. However, with this disease, there's a couple specific things that we've seen to help. First of all, children are not getting very sick, and very, very, very few children die of this disease. Because their immune system is good. Their immune system's good. Secondly, in the hot countries, in the warmer countries, we are not seeing that kind of massive spread as they do in the cold countries. So I believe that this coronavirus is probably inactivated by heat the problem with uh, the reason people get it is because this nice cold air that's going into your nose and into your lungs is a good environment for coronavirus what i've been recommending to my patients and to my friends if you have a steam room if you have a sauna go in for 15 minutes every day heat up the airways oh, okay. it not only stimulates your immune system but it probably also kills viruses and bacteria that are in your <coughs> nose <coughs> าบอกอากาศเย็นเนี่ยเวลาเราสูดเข้าไปเนี่ยมันเป็นที่ดีมากสําหรับโคโรนาที่จะเข้าไปกับอากาศเย็นงั้นเขาแนะนำนะครับใครมีซอ n a น่านะใครมีสตีมแบสนะทุก15นาทีทุกทุกทุก,ทก,ทกวันละ15นาทีพอนะเข้าไปอยู่ในสตีมแบสหรือซอ n a น่านะเพื่อให้เรากระตุ้นนะครับลมหายใจตรงจมูกเรานะหรือไปซื้อยาดมก็ได้นะยาดมมามของเพปเปอร์มินต์เนี่ยนะเสียงเพียวเนี่ยก็แนะนานะ Don't do it. Yeah. it also gives you beautiful skin. That's right, all right, all right, all right. I'm going to Let's see if we got any questions. Okay, here's a question. Does wearing a mask help? Wearing a mask is going to help people not get sick from you. Okay, so wearing a mask will not keep the virus from going in, but it will keep you from spreading whatever Viruses or germs that you have. However, the one thing that masks do is they keep you from touching your face. And if they keep you from touching your face, then they will help you not to spread something to yourself. So it doesn't hurt to wear a mask.

Because I've probably washed them forty times today. Does and gels work. Does it have to be seventy-five percent alcohol or just wash it with water? Well, the alcohol helps, but alcohol take the, the alcohol kills things by evaporating on the skin. So if you just do this and wipe it off, that's not gonna work. But this is what gets rid of things. The motion, the scrubbing, the the oh, okay. that's what gets rid of things on your hands. <laughs> So, show us how to appropriately wash your hands. Washing your hands, of course, don't start touching things. Hands get wet, the soap gets on, you wash this part of your hands. You wash in between the fingers, you wash outside, and then each finger. This is what we used to do before surgery. One more time, buddy. Okay, the palms of the hands, in between the fingers, the backs of the hands, the backs of the fingers, and then you're done. Wash okay. the whole hand. Doesn't oh, work. Man. You have to do a good, good scrub. Take the time. You're staying home now, you have time. Wash your hands. On behalf of the government, which I'm not part of, by the way, Thank <laughs> God. do you think Thailand is doing a good job? about uh, containing this thing i do i think taiwan I, I think the most recent decisions to limit people walking around to close bars to close pubs sorry for that people out there who like pubs and bars i like them too but now is not the time the one lesson i learned from ebola was if you stop all the spread you will stop the spread if the spread's happening by me sitting here with somebody else then i should not be doing it if we do it now we can shorten the time period that we have to do this if we wait we'll be inside for a lot longer than we are now so i absolutely agree with what they're doing ผมก็ถามแล้วครับว่าคิดเห็นยังไงกับนโยบายของรัฐบาลไทยนะตอนนี้ก็บอกรัฐบาลไทยทําดีอ s p e c t นี้ตอนนี้ที่ปิดนะครับแต่ก็ขอฝากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับถ้าฟังเอริกแล้วเนี่ยวิธีเดียวที่จะให้โรคนี้มันนะครับเจ็บน้อยไปกว่านี้นะครับอย่าไปเจ็บมากนะก็คือต้องปิดให้มันแน่นเลย เพราะเขาบอกตอนที่เขาอยู่อีโบลาที่แอฟริกาเนี่ยวิธีเดียวที่อีโบลาหายไป and it was it went away right Ebola? it went away it's <No. S 2> a different virus but it went away มันก็หายนะครับในการที่แอฟริกาตอนนั้นคือเขาปิดประเทศเลยปิดทุกอย่างเขาเลยว่านะเจ็บตอนนี้ดีกว่าไปเจ็บตอนหน้านะอันนี้เอริกเขาแนะนำนะครับเอริก um, so if people want to contact you mm. or get your help ถ้าคนอยากติดต่อเอริกตรงเลยนะครับถ้าดูเดือดไป Well, just contact Bangkok Anti Aging Center. I'm the executive medical director there. And once again, here's the phone number and the address. You're always ready to give advice, right? Always. Listen, the way to stop this virus is going to be through education and behavior, which is the same way to stop every virus. But, you know, we're all suffering from it. Everybody's in the same boat. I feel really bad for the people who are just. get we have they to can't but this to shut it is down now so they can soon back day day why who work so เขาบอกว่าเขายินดีนะครับดรเอริกนะใครอยากโทรมาปรึกษาเขาไลน์มาปรึกษาเขาหรือขอเบอร์จับผมก็ได้นะติดต่อได้ตลอดนะครับเอริกเขารักประเทศไทยนะผมเนี่ย appreciate ตลอดนะวเวลาเจอฝรั่งที่รักประเทศไทยนะครับ Thank y แ u for that แต่เขาบอกว่าวิธีเดียวนะครับที่โรคนี้จะหายได้คือเราต้องหาข้อมูลกันเนยอะหาความรู้กันเนยอะนะครับเราก็ช่วยกันเพราะทุกคนลงเรือลำเดียวกันหมด เขาบอกนะครับในฐานะเขาเป็นคนฝรั่งที่อยู่ในประเทศไทยนะเขาเสียใจนะชาวคนเรื่องตกงานวันนี้เขาเสียใจนะครับแต่เขาบอกว่าไม่ตกงานกับวันนี้นะเดี๋ยวตายทั้งประเทศนะครับ last question buddy how afraid should everybody be ทุกคนควรจะกลัวขนาดไหนกับโรคนี้ well I look at the numbers for that everything is statistics if I'm a young man or I'm a young man like Tom I'm a young man like Tom okay <laughs> I'm not so worried about dying from this I'm not worried that I'm gonna have failure in my lungs. I'm a young guy, I'm a healthy guy, I might get the flu, I might feel bad for a few days. I'll do what I always do for the flu and I'll be okay. Now, if I'm over 60, if, I'm, if I have a problem with, uh, if I'm overweight, if I have diabetes, if I have other chronic diseases, then I am really gonna isolate myself away from everybody until this is done. That the difference. คำถามผมนะครับเราควรจะกลัวโควิดมากแค่ไหนนะเขาบอกสําหรับคนที่อายุต่ำกว่าหกสิบนะไม่ต้องกลัวเยอะเลยตราบเท่ที่สุขภาพดีนะไม่ต้องกลัวเยอะเลยก็เป็นไข้หวัดแนละ้วเขาจะหายไปแต่สาหรับคนที่เกิน60แล้วนะคุณพ่อคุณแม่เรานะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะเป็นหน้าที่ของเรานะถ้าฟังดรเอริกนะครับที่ปรึกษาประธานาธิบดีบิลคลินตันนะเขาบอกเลยว,ว่าควรจะขังอยู่ในบ้านเลยอะ่ะอย่าให้ออกไปไหนอย่าน้อยอีก21 one days ใช่ไหม 21 days when is this going to end from time, end. well if we all start staying indoors and do this right I really hope that within a couple of months we're going to be back to normal now there will be pockets of the infection coming up and coming down and coming up and coming down but our response to it has to be one not of panic but of behavior and if we do that this will go away and we'll go back on with our lives Dr. Eric, I'm fine, so you นะครับอย่าแพนิกนะที่เขาพูดคำสั่งอย่าแพนิกนะครับแต่ทะไรด้วยสติผมชอบที่เอริกเขาพูดนะเขาเป็นฝรั่งนะแต่เขานำพวมเมืองไทยเป็นประเทศที่เขาอยากมาอยู่แล้วนะเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ลงเรือลาเดียวครับกับพวกเราเราอยู่เรือลาเดียวกันหมดครับคนไทยผมมีอะไรผมก็จะช่วยอย่างนี้นะครับเอริกมีอะไรก็ติดต่อเขาได้นะครับที่เห็นไปเมื่อกี้นะอยากคุยกับเขาจริงโทรมาหาผมจริงๆะแล้วเอริกกับผมนะี่อยากจัดสัมมนาเลยนะ แต่ที่เราไม่จัดสมนาคือว่าไม่รู้จะเอาคน5 0าคนมานั่งอยู่ในห้องด้วยกันได้ยังไงที่ h ะได้วินเวิร์กนะครับแต่มีอะไร I appreciate it v e r y m u check any last word to the Thai people ภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทย Hi hi real real cup Hi hi real real ทำสบายรอรอเออนุ่งองาเจ็ดสองเงาเจ็ดสามอาเจ็ดก็ได้อยู่บ้านนอนรับดี เราถ้าคุณมีคำถามที่ Bangkok Anti-Aging Center และเรามีควมสุบช่วยช่วยค,คุณครับ okay. <Bye. S 3> อนุโมทนาทุกคนนะครับผมหวังว่าอันนี้ช่วยนะผมมีอะไรผมจะพยายามฝากข้อมูลดีๆให้กับท่านนะครับต้องขอบคุณดร e เอริกเฟลชแมนนะครับที่ปรึกษาอาดีตประธานที่บิลคลินตันนะครับเรื่องโรคระบาดเลยที่มาคุยกับเราวันนี้นะครับหวังว่าชัดเจนนะใครยังมีคําถามที่รายการนี้ไม่ตอบผมขออภัยนะครับ